พูดถึงฟุตบอลนะครับ มีเรื่องของฟุตบอลชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีทีมชาติไทย
อืม
พฤศจิกายนนี้เป็นช่วงฟีฟ่าเดย์ด้วย
ถูก
นะครับ ก็มีการเตรียมการวางแผนนะครับ เพราะว่าชุดนี้เดี๋ยวจะมีรายการสำคัญชิงแชมป์เอเชีย
ครับผม
นะครับ ไปแข่งที่กาตาร์นะครับ
อืม
ก็มีการสรุปแผนงานนะครับ อันนี้การเปิดเผยของคุณยุทธนาหยิมการุณ อุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ทีมชายชุด ยู ยี่สิบสาม ช่วงฟีฟ่าเดย์เนี่ยมีแผนจะเก็บตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ วางแผนเรียก ยี่สิบสาม นักเตะมาเก็บตัวฝึกซ้อมที่ อี เอส ซี Park
อืม
และจะอุ่นเครื่อง สอง นัดนะครับ กับทีมในรีโวไทยลีกช่วง สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ คือช่วงหลังทุกชุดเลยนะ มันจะมีอุปสรรคนิดหน่อยๆอ่ะ มัน มัน มันไม่เต็มสูบในการอุ่นเครื่องก่อนจะเข้าแข่งขันจริง
มันปกติ
เออ
นะฮะก็การบริหารจัดการแบบไทยๆก็จะมีปัญหาเล็กน้อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรซึ่งงานนี้นะครับเราเตรียมความพร้อมเรียบร้อยท่านอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลบอกเลยแคมป์ที่เตรียมไว้แล้วนะฮะแล้วก็นักกีฬาชุดนี้
ครับ อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวหลักๆเลยเพื่อไปเล่นชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์ ยู ยี่สิบสาม นะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราเตรียมความพร้อมสุดๆแล้วนะครับก็ดีครับ
อืม
จะได้เจอกับทีมในไทยลีกแต่ยังไม่รู้ว่าทีมไหนนะ
อ่า
ทีมชาติไทยของเราผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่กาตาร์เรียบร้อยเดี๋ยวจะจับสลากแบ่งสาย ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้
ครับ
นะก็จะรู้ว่าเราจะอยู่สายไหนและรายการนี้จะเตะ
อืม
สิบห้า เมษายนถึง สาม พฤษภาคมปีหน้า
แข่งปีหน้า
อืม
นะครับ ก็เตรียมการไว้นะครับ
จัดไป
หวังว่าพอใกล้ถึงเวลาแข่งขันไม่มีโปรแกรมอะไรเปลี่ยนนะ
<laughs> ครับ
<laughs> กลัวเหลือเกิน
กลัวเหลือเกิน
นะครับ